สวยงามมากนะลูกถอยหลังให้พอดีแล้วกราบอีกหนึ่งครั้งนะลูกถอยหลังให้พอดีแล้วกราบอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งสองสามกราบ วนเลยลูกไปขวาหัน มาที่เดิมลูกแม่บอกให้มาแถวนี้ไปไหนนี่เข้านี่สิแน่ไปไหนแล้ว มาทางนี้ลูกมาทางนี้นะบอกเลยไหมถ้าสวนทางมันก็จะทำให้วุ่นวาย แถวต่อไปอย่าทำอย่างนี้นะลูก เมื่อพร้อมแล้วกราบลูกกราบ แถวสองลุกขึ้น แถวชุดที่สองเรียบร้อยดีมากลูกดูไว้นะลูกดูไว้นะ ขออีกอย่างหนึ่งนะลูกกระเป๋าเสื้อคลุม ไม่ต้องใส่ ออกไปด้านหน้าไม่สวย คนที่นั่งอยู่ข้างในก็ ไม่ต้องคุย การที่จะเงียบอะลูกไม่ต้องคุยกับคนอื่นไม่ต้องบอกให้คนอื่นมันก็จะเงียบเอง ไม่มีพวงมาลัยไม่มีดอกไม้มาก็ ใช้นิ้วทั้งจริง
เกา มันถือไม่รู้ว่าถ่ายหรือเปล่า อันนู้นน่ารักดีนู้นนะ เฟซกับไลน์
ใน ช่วงพักกลางวันนะลูกวิไลมีอาหารเลี้ยงพวกเรา เปิ้ลเปิ้ล มีอาหารเลี้ยงเด็กใช่ไหม อาหารเลี้ยงเด็กใช่ไหม มีอาหารเลี้ยงเด็กนะมีอาหารเลี้ยงพวกเรานะครับ ขอบคุณนะครับเครื่องขยายที่นึกได้ เครื่องขยายเพิ่งนึกได้ว่ามาเปิดเพลงจะเสร็จอยู่แล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมาก แถว4ลุกขึ้น บางครั้ง ผู้โดยสารนี่ได้รับความลำบาก แต่คนแจวคนจ้ำเนี่ย ได้รับความลำบากมากกว่า นะครับ ในวันหนึ่งผู้โดยสารเดินทาง2ครั้ง ขาไปขากลับแต่เรือจ้างเนี่ยต้องแจวตลอด ตั้งแต่รุ่งสาง จนถึงตะวันลับฟ้า นะครับ เขาก็เปรียบว่าครูเนี่ยเปรียบเหมือนเรือจ้างเมื่อ ผู้โดยสารขึ้นฝั่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนะครับจะกลับ หันหลังมา ดูคนแจวหรือเปล่าคนแจวก็ไม่ได้ อย่างที่พวกเราเห็นนะครับ ก็มีคณะผู้บริหาร คณะครูนะครับก็ได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับได้ให้ความรักความเมตตา นะครับพวกเราก็ จงเชื่อฟังนะครับเพื่อ ให้เกิดผลดีกับพวกเรามีความเป็นมงคลนะครับมีปัญญาที่ เฉียบแหลมนะครับ
พนมมือพร้อมกันลูกกราบ ส่งดอกไม้กับครู ไม่มีดอกไม้เลยยิ้ม โอกาสครับ